เช็คด่วนใครที่มีคู่เลข 26 อยู่ในตำแหน่งโทรศัพท์นะครับ กดหัวใจ คอมเมนต์แบบสร้างสรรค์ กดเซฟไปดู กดแชร์ ให้เพื่อนๆได้ทราบถึงความหมายของคู่เลข 26 กันนะครับ เข็มทิศชี้นำทางดวงชี้นำชีวิตผมธนภัทร เทวทำนาย เป็นคู่เอาละฮะคู่เลข 26 เนื่องจากเป็นคู่ปิยวาจามหาเสน่ห์นะครับมาอยู่ในตำแหน่งความรักมีผลให้เป็นคนน่ารัก มีเสน่ห์จิตใจดี ปรับตัวเข้าหากับคนอื่นนะครับพูดจาไพเราะให้คำปรึกษาทุกคนได้นะครับจึงมีคนมาชอบมากมายทีเดียวนะครับใครได้พูดคุยด้วยก็จะสบายใจในขณะเดียวกันก็จะชอบคนง่ายเหมือนกันนะครับต้องมีสติในการใช้ชีวิตจึงจะประสบความสำเร็จราบรื่นดีนะครับคือสรุปเลยนะครับคู่เลข26หรือ 62เนี่ยนะครับเป็นคู่เลขที่ดีควรใช้ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งไหนดีหมดทุกประการนะครับถ้ามีคู่เลขอื่นที่เหมาะสมนะครับถ้าใช้แล้วก็จะเป็นคนที่จิตใจดีนะครับมนุษยสัมพันธ์ดีรูปงามผิวพรรณดีมีเสน่ห์ดึงดูดใจมีบุคลิกดีนะครับพูดจาไพเราะมีความโรแมนติกในเรื่องของความรักมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือเลยนะครับ